อ๋อ ครับ สวัสดีครับผม ก็มาอยู่กับช่างทำประตูยืดเช่นเคยนะครับ เนื่องจาก ไอ้ ฝนตก ฝนตกวันนี้ไม่ตก ก็ มาเดินมาก็วนๆอยู่กับช่างประตูยืดนี่แหละ อยู่กับมหาแขก นี่คนนี้ไม่ใช่ธรรมดานี่
ไม่ธรรมดาได้ทำเป็นเลยนี่
เป็นมหาเนี่ย
ใส่ไม่เป็นเลย
แล้วก็ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า อันนี้งานอดิเรกนะ งานประจำก็คือ ไปขึ้นศาลพระภูมิอะไรแบบเนี้ย
แต่ละ
<laughs> ใช่ไหม อันนั้นก็ช่างเต้ย ช่างเต้ยก็ พยายามเร่งมือให้มันเสร็จเนาะ แต่ปกติมันเสร็จแล้วแหละแต่พอดีเขาเปลี่ยน มาใส่ล้อ
ล้อข้างนอกออกมา
เปลี่ยนมาใส่ล้อมันก็เลยต้องดัดแปลงนิดหน่อยมันก็งานมันก็เลยยืดยาวไปอีก นี่ถ้าแบบ ถ้าเป็นงานเหมานี่ ก็ได้เพิ่มตังค์แน่นอน แต่นี้ก็ งานรายวันเราก็ทำไปเรื่อยๆเสร็จตอนไหนเราก็เอาตอนนั้นนี่ก็ฝนฟ้าร้องอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ มาอยู่กับช่างเต้ยอยู่กับช่างประตูยืด ประตูยืดนี่ช่างเต้ยก็ไม่ใช่ธรรมดาทำได้ทุกอย่าง ประตูม้วนก็ได้ นี่ไอประตูนี่นี่ประตูเลดนี่ที่
ประตูมิเนียมบานสี
ประตูมิเนียมนี่
บาร์โค้ด
ทำได้หมด นี่แต่มีช่างคนหนึ่งนะ ไปถ่ายเขาไม่ได้หรอก <laughs> ช่างชื่อช่างอะไรนะ ช่างโทน ช่างโทน ได้ออกแค่ชื่อก็พอแล้ว เขาไม่ค่อยที่จะ อยากออกกล้องเท่าไหร่ ช่างโทนนี่ก็ช่างฝีมืออีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ช่างผู้รับเหมา
<laughs> เออ
ผู้รับเหมาเชื่อมสแตนเลส
นี่ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาช่างโทนฝีมือนะ
ฝีมือช่าง
แต่ งานเลดงานเชื่อมเลดนี่ยกให้เขาเลย
ได้
แต่ มีเครื่องมือไหม
เครื่องมือ
มีใช่ไหม ช่างโทนมีเครื่องมือ
ของช่างโทน
อันนี้ของช่างโทนทั้งชุดเลยป่ะ
ใช่ยกเว้นรถ
ฮะ
ยกเว้นรถ
ทั้งลมนะ
นั่นแหละของช่างโทนหมดเลย
ของช่างโทนหมดเลย
ใช่
แต่รถเข็นนี่ไม่ใช่
ใช่ รถเข็นของวัด
แต่ช่างโทนฝีมือก็น่าจะทำเองเนาะ
ทำเองหมดเลยช่างโทน
เออ
เครื่องตัดก็ของช่างโทน
เนี่ย ทำรถแบบเนี้ย
ใช่
ช่างเต้ย
บอกทุกวันลืมทุกวัน
<laughs> ก็เกือบเสร็จแล้วแหละเหลือช่องนู้นอีกบานเหลือช่องอีกช่องเดียว ก็วันนี้สงสัยจะเอาให้เสร็จข้างหน้า แล้วข้างล่างไอ้ข้างล่าง
ข้างหลังข้างหลังไว้
ไอ้ขแม่ยายไอ้ขแม่ยายซีมไอ้เจ้าให้เนาะเพลือด เขาว่าพูดพลาดนะ
เขมรพูดไทยยอมผลา
เขมรพูดไทยนี่
ยอมผลา
ไอ้ลิ้นมันก็จะแข็งหน่อย มัน ไอ้ได้เพลือดเพลือด เพลือดเพลือดภาษาเขมร เพลือดนะแต่แปลเป็นไทยก็พลาดนะครับ เพลือดก็พลาด เดี๋ยวโอ้ดูฝาร้องมาอีกแล้ว ฝาร้อง
ฟ้าร้องฝนตกแดดออก ก็ไป
ฟ้ามันร้องสงสัยหิวข้าว เหมือนกับคนท้องร้อง
ใช่
<laughs> เนาะ ท้องร้องนี่หิวข้าว ฟ้าร้องก็สงสัยหิวข้าว
ว่าแล้วแขกน็อตไม่พอ
โอ้
โอ้
เมื่อวาน
โอ้ข้างหนึ่งมันใช้8อ่ะ
แล้วก็8ตัวไง
พี่เอาไปกี่ตัว
4ตัว
ฮะเมื่อวานเขาไอ้ทดลองเดินเครื่องรถตัดอ้อย ก็ไปนั่งอยู่กับเขา หมดไป3 คน พอดีเลย มาจากนาพอดีเลย
หมดไป3คน
3 คนหมดแบบ พอประมาณอ่ะ
พอประมาณ ถึงว่าแหละหายตอนเย็นไม่เห็น
หนึ่งกลมพอดีเลย
อยู่นี่ก็หนึ่งกลมเขาไปต่อที่บ้านอีก
ไปนั่ง
เสียงานอีกคนหนึ่งอีก
อยู่
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
โอ
ค้อไม่แข็งห้ามเข้านะหมู่บ้านผม
แต่ แหมก็กินพอประมาณกินแล้วก็กลับ กินแล้วก็กลับบ้านเราเรากินไม่ใช่จะไปกินแล้วจะไปจน
โอ้ยบ้านผมเขากินเอาแชมป์
เสียงานเสียงาน โอ้เขามีถ้วยให้บ่ เขามีถ้วยรางวัลให้บ่
มีถ้วยกับแกล้มให้นะ
<laughs> โอ้ เอา
เรากินเอาแชมป์
มาอยู่วัด ก็ไม่มีอะไรให้ดูหรอกนี่ ให้ดูจริงๆ อันนี้มือเหม็นเนาะ <laughs> ใช่ไหมช่างโทน เนี่ยให้ดูจริงๆภาษาไทย ให้ดูจริงๆ ภาษาเขมรก็มือเหม็น มือเหม็น มือเหม็นก็ดูจริงนั่นแหละ สนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ กับช่างทำประตูยืด ยืดแต่ประตู แต่ถ้านั้นยืดด้วยเนี่ยคือจะดีเนาะ
พี่ยกเอากุญแจผมมานะ
ไงช่างเต้ย
ครับ
ทำแต่ประตูยืดอ่ะ ไอ้ตัวนั่นไม่ยืดด้วยป่ะ
มันไม่ยืด ถ้ามันยืดก็ดีนะ
เออ นี่คนอ้วนๆ นี่ของใหญ่ไหม ฮะ
ไปถามหลวงพี่ก่อน
ฮะ คนอ้วนๆ เขาว่าของน้อยเลย
มันก็ใหญ่ตามตัวนะ
<laughs>
น็อตอ่ะ มันเหลือแค่นี้เอง ประกอบได้ตัวเดียว วงกลมอะไร น็อตตัวเมียนะ นี่ ถามซุปเปอร์วันไป โอ้ นู่นมาแล้ว
แต่ว่าในน็อตยาวหมดแล้ว
ผมไม่มีอะไรจะทำให้ดูแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรจะทำให้ดู ก็ทำไป
ยางก็หมด
น็อตยาวอ่ะ
เออ นั่นหรอก
ยางก็หมด
หมด เดี๋ยวค่อยถอด
ประกอบไปก่อน ค่อยมาถอดใส่
เดี๋ยวถอดใส่ทีหลัง มันไม่ยาก ของเรามันถอดได้
เอาให้มันจบงานไปก่อน
เออ ให้มันเสร็จไป จะได้ส่งงาน
ส่งงาน
ส่งงานเลย ส่งงานเย็นเนี้ย
ส่งแน่นอน
เอาเสร็จแล้ว
หวานเจี๊ยบ
โอ้ย หวานเจี๊ยบ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ท่านมหา
สั้นมีเยอะแยะ เศษไม่เอามาใช้งานให้หมด เอามาตัดใหม่ ต้องไหม
อะไร
เศษอะ
เศษอะไร มันเป็นรูมันขี้เหร่ ผมไม่เอา
ไม่ ไม่ มันมีที่ไม่มีรูก็มี
ไม่รู้ มันไม่ถึงโควต้า โควต้าเขาสั่งมาใหม่ แกก็ใช้อันใหม่ จะใช้อันเก่าทำไม ทำตามโควต้า
เอา ก็ไม่มีอะไรมาให้ชมครับ ไม่มีอะไรมาให้ดู ก็มาติดตามช่างประตูยืดครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม